สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ทุกท่านนะคะ วันนี้เราคงจะต้องมาพูดกันในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะ ที่จริงแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเท่าไหร่หรอกเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ที่น้องๆเขาออกมา ปลุกออกมาเดินออกมาทำอะไรกันเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของประชาธิปไตยนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าดิฉันเนี่ยไปอ่านเจอข้อเขียน ของคนระดับด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์นี่คือจบ ปริญญาเอกนะคะ แต่ว่า ดิฉันเฉยๆนะกับด็อกต้องด็อกเตอร์อะไรเนี่ยนะเพราะจริงๆดิฉันก็เป็นนักวิชาการคนหนึ่งเหมือนกันนะคะแม้ว่าจะไม่ได้สายตรงในเรื่องของการเมือง แต่ในแง่ของเอ่อความคิดความอ่านในเรื่องของความรู้ความเข้าใจหรือการที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับชาติหรือว่าสังคมนะคะอาจจะไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับชาติอะไรได้มากมายนะไอ้ชาตินี้เนี่ยนะคะเพราะว่าเราก็เป็นคนตัวเล็กๆนะคะ แต่ดิฉันจะ คุยให้ฟังในเรื่องของความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของบทบาทของความเป็น นักวิชาการนะคะ อย่างเช่นกรณีของคุณคนนี้เนี่ยนะคะเขาชื่อดรสุพนัทนะคะ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะว่าเขาก็ออกเป็นสาธารณะนะคะ เพราะถ้าไม่ประสงค์ที่จะให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คงไม่ออกมาเป็นสาธารณะ อันนี้เป็นเพจนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ลัทธิประชาธิปไตยจอมปลอมจะไม่ยอมบอกม็อบนะก็คือมีม็อบออกมาแล้วก็มีแกนนำนะคะมีนักการเมืองคนละพวกกับรัฐบาลออกมาทำไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นว่าไปนะคะ ที่ดิฉันพูดนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันสนับสนุนม็อบและแน่นอนดิฉันไม่ได้สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ดิฉันพูดในลักษณะเชิงวิชาการนะคนคุณคนนี้เขาก็ออกมาบอกว่านะจั่วหัวเลยก็คือประเทศนอร์เวย์ที่มีดัชนีประชาธิปไตยสูงที่สุดในโลกมาอย่างยาวนานและและปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเช่นเดียวกับประเทศไทย แปลว่าอะไรประโยคนี้ เขาเอ่ยอ้างว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่มีดัชนีประชาธิปไตยสูงที่สุดในโลกถูกต้องนะคะอันนี้นะลองดูอันนี้นะคะนอร์เวย์มีดัชนีประชาธิปไตยสูงที่สุดในโลกนะฮะแต่ข้างล่างไม่เกี่ยวกันนะสถาบันมีอำนาจในราชการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัยเหมือนกับไทยมสิบห้ามยี่สิบสี่อะไรก็ว่าไปนั่นนะอันตรงนี้จะบอกอย่างนี้นะคะว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์แบบข้อเท็จจริงนะคะ เขามีข้อเท็จจริงอ่าลองมาดูนะคะ ดรสุพนัทคนนี้เขาอ้างข้อเท็จจริงดิฉันเปิดเข้าไปใน อี ไอ ยู ดอท คอม นะคะ topic ของเขาก็คือ Democracy Index นะคะก็คือดัชนีความเป็นประชาธิปไตยนะดัชนีความเป็นประชาธิปไตยตัวนี้ เขาบอกว่ามีด้วยกันทั้งหมดห้ารายการนะซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกษัตริย์กษัตริย์อะไรเลยนะคะแต่เผอิญข้อมูลที่เขาจัดอันดับเนี่ยนะคะเขาจัดอันดับทั่วโลกเลยนะคะทั้งโลกนี้นะ ทุกประเทศก็พบว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่มีระดับ ของความเป็นประชาธิปไตยสูงสุด ฟังให้ดีนะคะ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีระดับของความเป็นประชาธิปไตยสูงสุด ในโลก นะคะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขามีกษัตริย์เขาถึงเป็นประชาธิปไตยแล้วอันนี้ต้องยอมต้องต้องเข้าใจตัวนี้นะคะไม่ใช่ไปดูว่าอุ้ยนอร์เวย์มีกษัตริย์เพราะฉะนั้นดัชนีสูงสุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งนะคะอันดับที่สามก็คือสวีเดนเห็นไหมมีกษัตริย์เพราะฉะนั้นมีกษัตริย์เป็นประชาธิปไตยสูงสุดไม่ใช่นะคะคนละเรื่องกัน เวลาที่เราจะคุยเรื่องวิชาการเราต้องคุยแบบ แบบที่มันเปิดอกแบบที่มันให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแบบที่มันทำให้คนอื่นได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะนะคะดิฉันอยากจะพูดว่าคุณในฐานะเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้แหละนะคะหรือเป็นนักวิชาการอะไรก็ไม่รู้แหละเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้าบอคอแตกที่ไหนก็ไม่รู้แหละดิฉันไม่ได้ว่าคุณด็อกเตอร์สุพนัทอะไรคนนี้เท่านั้นนะคะดิฉันพูดเรื่อง general คือทั่วไปหรือคุณจะเป็นนักหนังสือพิมพ์คุณจะเป็นสื่อมวลชนคุณจะอยู่ค่ายไหนก็ได้คุณจะรักใครชอบใครก็ได้แต่เวลาถึงบทที่คุณจะต้องพูดในเรื่องที่มันเป็นข้อเท็จจริง พูดข้อเท็จจริงค่ะนะคะอย่างกรณีดัชนีของที่นอร์เวย์เขาได้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย นะคะคุณรู้ไหมว่าดัชนีประชาธิปไตยของ อี ไอ ยู เนี่ยเขาบอกไว้ว่ายังไงเอาตัวแรกตัวนี้เลยเนี่ยฮะเนี่ยคลิกเข้าไปเนี่ย อี ไอ ยู บอกว่ายังไงนะคะ Democracy Index เอ่อเอ่อ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะก็คือปี สองพันสิบเก้า เขาบอกมาว่า Index ของเขามีด้วยกันทั้งหมดห้าตัวนะไอ้ห้าตัวที่ว่าหรือห้าหมวดหมู่ที่ว่าคืออะไรอันที่หนึ่งคือกระบวนการเลือกตั้งและพหุนิยมนะ ถามว่าตรงนี้เนี่ยกระบวนการเลือกตั้งไทยของเราเนี่ยกับของนอร์เวย์หรือสวีเดนที่เขาได้อันดับที่สามเนี่ยเขาเขามีกษัตริย์เหมือนกันเนี่ย เหมือนกันไหมคะ กระบวนการเลือกตั้งของไอ้สามประเทศเนี่ยเหมือนกันไหมหรือไอ้สองประเทศที่ว่าคือนอร์เวย์กับสวีเดนเนี่ยมันเหมือนกับประเทศไทยไหมเปิดอกเปิดใจนะคะไม่ใช่ดำผุดดำว่ายพูดไปเรื่อยเปื่อยอ้างอยู่อันเดียวนะคะก็คือมีกษัตริย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องได้เอ่อ อะไรอะค่าความเป็นประชาธิปไตยในในโลกนี้ในระดับดีเหรอไม่ใช่นะคะนอร์เวย์เขาได้อันดับหนึ่งสวีเดนได้เป็นอันดับสามนะคะเพราะฉะนั้นเราดูซิของเขาก็คือเข้าหมวดในเรื่องของกระบวนการเลือกตั้งและพหุนิยมนะคะสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพ รู้จักครับป่ะสิทธิเสรีภาพเนี่ยคนจบเป็นด็อกเตอร์เนี่ยนะคะหรือว่าอ่ะ สื่อต่างๆอย่างยกเว้นยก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 ตัวอย่างเช่นเนชั่นเนี่ยรู้จักคำว่าสิทธิเสรีภาพไหมมันแปลว่าอะไรมันทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่นี่เขา การที่คนในประเทศไหนก็ตามทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าประเทศหรือเป็นรัฐอิสระเนี่ยนะคะแล้วกับเขารวมทั้งสองดินแดนด้วยเนี่ยจะมีประชาธิปไตยเขาคำนึงถึงหนึ่งการเลือกตั้งสองสิทธิเสรีภาพของประชาชนสามการทำงานของรัฐบาลโอ้ย จะไปเทียบเขาไหมคะเนี่ย นอร์เวย์เนี่ยเขาได้อันดับหนึ่งแล้วก็การทำงานของรัฐบาลไทยเนี่ย นะคะเดี๋ยวที่จะบอกค่ะว่าประเทศไทยนี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่ในการจัดของ อี ไอ ยู นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปมั่วค่ะอย่าไปมั่วข้อมูลเขาบอกว่าการทำงานของรัฐบาลนี่มันก็เกี่ยวข้องกับระดับความเป็นประชาธิปไตยของประเทศนั้นๆจริงถูกป่ะ ประเทศที่ ไม่รับฟังประชาชนนะคะประเทศที่ขึ้นมาปกครองโดยจัดมาแล้วจัดมาแล้วจัดมาเลยจัดมาทั้งนั้นเลยไม่ว่าใครมันจะต้องสนับสนุนกูอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาเลือกตั้งอะไรกันแบบจุกกระจับพอให้มันเรียกว่าได้มาแล้วก็เป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ของนอร์เวย์เขาได้ ได้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำงานของรัฐบาลเขาดีนะคะมีการเลือกตั้งที่ดีประชาชนเขาได้สิทธิเสรีภาพนะคะแต่กับประเทศไทยไม่ใช่นะคะการมีส่วนร่วมทางการเมืองเห็นไหมคะ ถามสิว่าประเทศไทยเนี่ยการมีส่วนร่วมทางการเมืองโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเห็นไหมล่ะก็มีส่วนร่วมเห็นไหมล่ะเนี่ยอยากจะออกมาเดินกันก็ให้มาเดินเนี่ยนะแต่ว่าขอโทษทีโอ้โหตั้งบังเกอร์ลวดหนงลวดหนามมีตำรวจมีเอ่อชายในเสื้อดำชุดดำอะไรกันมาเยอะมากเหมือนกับว่าเออ นะเขาจะมาทำอะไรกันนะฮะคือคือพยายามตั้งตั้งรับในลักษณะที่ไม่ยอมเสียนะนะลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่อะ ว่าไปก็ว่าไปเถอะ เอ่อในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยถามหน่อยเถอะว่านอร์เวย์เนี่ยเขามีคนออกมาเดินขบวนขบวนอะไรกันแบบนี้ไหม นะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย รู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยด็อกเตอร์เนี่ย นะไปศึกษาประเทศนี้เข้ามาบ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์หรือสวีเดนเนี่ยที่เขาติดอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสามเนี่ยนะฮะที่เขามีกษัตริย์เหมือนเราเนี่ยอ่ะเป็นอย่างนั้นไหม นะฮะ ตัวสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมทางการเมืองโอ้โหเป็นไงคะวัฒนธรรมทางการเมืองประเทศไทยนี่เลิศ นะดีเลิศประเสริฐศรี นะคะเขาจัดอันดับจากห้าหมวดหมู่นี้เนี่ยนะคะมีตัวชี้วัดทั้งหมดหกสิบตัวนะในหมวดหมู่เหล่านี้แต่ละประเทศซึ่งจัดให้เป็นหนึ่งในสี่ประเภทของระบอบการปกครองนะเขาแบ่งนะอันที่หนึ่งคือประชาธิปไตยเต็มใบนะแสดงว่าเป็นไง แสดงให้เห็นว่านอร์เวย์เนี่ยเขาน่าจะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบไหมเพราะเขาได้หรือไงนะฮะประชาธิปไตยแบบบกพร่องเห็นไหมฮะ นะอันที่สามก็คือระบอบการปกครองลูกผสมและอันสุดท้ายก็คือระบอบเผด็จการอย่างเป็นพวกเกาหลีเหนืออย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อยู่อันดับล่างท้ายสุดในหนึ่งร้อยหกสิบห้าประเทศหรือรัฐอิสระพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นถามตรงนี้เนี่ยถามนะว่า ทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยเราเป็นแบบไหนที่เราบอกว่าเราไม่เต็มใบเราไม่เต็มใบเนี่ยหรือเราบกพร่องนะคะเพราะถ้าเราเต็มใบ เราก็ติดอันดับหนึ่งในสิบไปแล้วสิใช่ป่ะแต่ทำไมเราไม่ติดขอโทษทีประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ทราบไหมคะ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หกสิบแปดค่ะนะอันนี้ อันนี้ก็จะมาให้ดูนะคะเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับไปนะว่า เห็นไหมคะมีเอกสารอ้างอิงมาเยอะแยะ แต่ไม่พูดถึงหรอกนะพูดถึงอยู่อันเดียวก็คือเรื่องกษัตริย์เนี่ย นะโอ้ขออภัยที่ฉันพูดคำว่ากษัตริย์รู้สึกว่าจะเน้นไปหน่อย อ่ะ นะคะก็คือไปแหมแปลความของเขามาเลยว่ามาตราที่สิบห้าของเขาก็มีของเราก็มีมันอยู่ในมาตราไหนเห็นไหมฮะของเขามี article ที่ยี่สิบสี่นะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะนะฮะเห็นมานี่บอกฮะ Democracy Index เอ่อ สองพันสิบเก้า อันดับหนึ่งก็คือประเทศนอร์เวย์อันดับสองก็คือไอซ์แลนด์อันดับสามก็คือสวีเดนอันดับสี่ก็คือนิวซีแลนด์อันดับห้าก็คือฟินแลนด์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในทั้งหมดเดี๋ยวคุณจะบอกว่าโอ้ยนี่เอาอะไรมาพูดเนี่ยประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่หกสิบแปดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประเทศไทยมีกษัตริย์เหมือนกันนอร์เวย์มีกษัตริย์เหมือนกันสวีเดนมีกษัตริย์เหมือนกันมันต้องอยู่เทียบเคียงกันขอโทษทีไม่ใช่ นะคะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่อันดออันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเอานะคะตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าดัชนีความเป็นประชาธิปไตยที่เขาลงไว้เนี่ยนะคะของ The Economist Intelligence Unit คือ อี ไอ ยู เนี่ยนะที่เขาทำการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็จัดอันดับออกมาเนี่ยนะคะข้อมูลอันนี้ก็คือลงไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ นะคะอ่าเรามาดูกันนะคะบอกเขาบอกว่าอย่างนี้อ่ะ มีระดับของนะคะดัชนีชี้วัดระดับของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือ สองพันห้าร้อยสิบแปด เปรียบเทียบกับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะแน่นะคะก็มีเป็นเรียกว่าเป็นเป็นประเทศประเทศแล้วก็มีแผนที่ให้ดูอย่างนี้นะคะอ่าตอนนี้มาดูเลยนะคะว่าในด้านที่เขาจัดเอาไว้เนี่ยนะลองดูนี่นะคะอันนี้จะเห็นบอกว่า อันดับที่เขาจัดเอาไว้เนี่ยเห็นไหมคะ อ่า lagging ก็คือ lag หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าไปเนี่ยนะคะเรามาดูสิคะนอร์เวย์เขาได้อันดับหนึ่งสกอร์ของเขาคือคะแนนของเขาคือ เก้าจุดแปดเจ็ด นะคะเป็น lagging อันดับหนึ่งเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือมันก็จะเหมือนกันนะคะ lag เนี่ยมันก็จะ เป็นลักษณะเขาจะมีลักษณะของ economy นะคะก็คือขึ้นมาตั้งแต่นอร์เวย์แล้วก็มี Democratic Index ก็คือ สองพันสิบเก้า นะคะแล้วก็ Democratic Democracy Index สองพันสิบแปดนะคะแล้วก็มี ตัวนี้ก็คือ change ความเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะอันดับหนึ่งก็คือประเทศนอร์เวย์อันดับสองก็คือไอซ์แลนด์อันดับสามก็คือสวีเดนในสามประเทศนี้อันดับหนึ่ง สอง สามนี้ โอเคนะคะนอร์เวย์กับสวีเดนมีการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือมีราชวงศ์อาทำนองนั้นนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ไม่ใช่นะคะอ่ะทีนี้ไปดูต่อไปนะก็มีเดนมาร์กนะฮะอ่าเดนมาร์กจัดอยู่ในลำดับที่แปดแปลว่าอะไรแปลว่าเดนมาร์กมีกษัตริย์เพราะฉะนั้นเป็นประชาธิปไตยมากไม่ใช่นะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน กษัตริย์ประเทศไหนมีกษัตริย์ก็มีกษัตริย์แต่ประเทศไหนเป็นประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยมีกษัตริย์แล้วเป็นประชาธิปไตยไม่ได้แปรผันตามกันอันนี้บอกเลยนะคะอ่ะมาดู United Kingdom อยู่ในลำดับที่สิบสี่เห็นไหมคะแปลว่าอะไร United Kingdom อยู่ในลำดับที่สิบสี่ นะคะสหราชอาณาจักรนะก็คือ Queen Elizabeth เนี่ยติดอันดับอยู่ในอันดับที่สิบสี่ไม่ได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งในสิบซะด้วยซ้ำเห็นไหมคะเป็นประเทศที่มีกษัตริย์ถูกต้องไหมคะนะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเห็นไหมประเทศที่มี กษัตริย์เพราะฉะนั้นความเป็นประชาธิปไตยสูงไม่ใช่นะคะไม่ใช่คนละเรื่องกันนะการจัดระดับของเขาไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะฮะอ้าว เอาแล้วนี้มาดู นะฮะนี่ฝรั่งเศส เขาบอกว่าฝรั่งเศสอยู่เป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่ในลำดับที่ยี่สิบนะตรงนี้เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ก่อนนะคะว่ามีคนพูดกันนักหนาเลยเวลานั้นเอามาโจมตีว่าพวกกลุ่มก้าวหน้าก้าวอะไรเนี่ยทั้งหลายแหละเวลาเขาพูดถึงเนี่ยคุณปิยบุตรปิยบุตรอะไรเนี่ยไปอ้างอิงฝรั่งเศสอะไรพวกนี้แล้วก็บอกว่าเห็นไหมมันมีประชาธิปไตยจริงป่ะนี่เนี่ยเขาจัดอันดับมาเนี่ยเป็นลำดับที่ยี่สิบเนี่ย ยังไงเขาก็ดีกว่าเราป่ะล่ะนะฮะทั้งนี้จะบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นมีกษัตริย์ไหมมีถูกล้มล้างไปแล้วนะฮะ แต่จะถามว่าพอถูกล้มล้างไปแล้วมีความเป็นประชาธิปไตยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ที่ฉันบอกไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปศึกษาสมัยนู้นอันนี้เรามาพูดถึงปีนี้นะคะเขาจัดอันดับไว้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะไม่มั่วไปพูดอะไรโยงกันแล้วก็ทำให้เกิดความไขว้เขวว่ามีกษัตริย์แล้ว จึงจะเป็นประชาธิปไตยถ้าไม่มีกษัตริย์ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่จริงเห็นหรือเปล่าเนี่ยมาดูดิอ่ะประเทศไหนอ่ะแคนาดาไม่ได้มีกษัตริย์นะฮะออสเตรเลียไม่ได้มีกษัตริย์สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีกษัตริย์นะเยอรมนีไม่ได้มีกษัตริย์อุรุกวัยไม่ได้มีกษัตริย์นะอย่างเงี้ยนะฮะคุณแต่คอสตาริกาเนี่ยไม่ได้มีกษัตริย์เพราะฉะนั้นเขาประชาธิปไตยสูงกว่าชิลีเนี่ยเห็นป่ะ อ่าไม่จำเป็นว่าต้องมีกษัตริย์นะฮะมาเลเซียอยู่ในระดับที่สี่สิบสามเนี่ยเห็นนะเห็นไหมเห็นมาเลเซียไหม นะมาเลเซียมีใครอ่ะนะฮะเขายังมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าเราเห็นป่ะ นี่จากการจัดอันดับของเขานะดิฉันไม่ได้พูดว่า อยู่ๆใครจะมามั่วพูดเองได้คือถ้าเราพูดเรื่องการจัดอันดับของ อี ไอ ยู เราก็ต้องพูดว่าเขาจัดยังไงนะฮะส่วนเราจะไปแบะออกบอกว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ประชาธิปไตยประเทศไทยเราเนี่ยบานเบอะแบะ นะฮะเพราะฉะนั้นจะมาจัดเราอยู่อันดับโลโลนี่ไม่ได้นะอ่ะอันนั้นก็ไปสร้างกันเองใหม่แล้วกันนะไม่รู้จะว่าว่าไงอ่ะอินเดีย อยู่ในเอเชียเหมือนกันอยู่ในอันดับที่ห้าสิบเอ็ดเห็นป่ะ แล้วเขาดีกว่าเราอีกนะอินเดียเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยดีกว่าเราอีกนะ อันนี้ก็คือตามที่เขาจัดนะนะมองโกลงโกเรียนะฮะเซอร์เบียไทยแลนด์เห็นหรือยังไทยแลนด์อ่าอีกัวดอร์อีกัวดอร์อยู่ในอันดับที่หกสิบเจ็ดไทยแลนด์อยู่อันดับที่หกสิบแปดเป็นไง นะฮะ ก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่ร้อยเจ็ดวุ้ยนะ น่ารักน่าใคร่นะ นะเห็นหรือเปล่าคะ ดิฉันชี้ให้เห็นว่าการจัดอันดับของเขาเขาจัดประเทศไทยอยู่ในอันดับที่หกสิบแปดตามดัชนีห้าหมวดหมู่ที่เขามีนะคะพอจัดบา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 ไปแล้วอ้าวใครใครมาดูใครอยู่อันดับสุดท้าย North Korea อยู่อันดับสุดท้ายคือเกาหลีเหนือคองโกนะฮะ แอฟริกากลางซีเรียชาร์ดอย่างนี้ อ่ะจริงหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้อะไรรายชื่อพวกนี้เห็นไหมลาวลาวนี่อยู่อันดับที่ร้อยห้าสิบห้าอย่างเงี้ย นะคะ China นี่อยู่อันดับที่ร้อยห้าสิบสามเห็นหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเขาจัดอันดับตามดัชนีที่เขามีนะคะเราจะไปบอกว่าเขามั่วซั่วมันมันมันก็คงไม่ได้เพราะเขาก็จัดตามหลักของเขาเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็อยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะหกสิบแปดอ้าวแล้วก็ นอร์เวย์ก็อยู่อันดับที่หนึ่งสวีเดนก็อยู่อันดับที่สามนะคะอันนี้ก็คือประเทศที่มีกษัตริย์นะคะเดนมาร์กอยู่อันดับที่แปดมีกษัตริย์นะคะอ่า เนเธอร์แลนด์ก็มีกษัตริย์อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะคะ สหราชอาณาจักรอยู่ลำดับที่สิบสี่เห็นไหมคะในขณะที่พวกนี้เขาขึ้นไปปั๊บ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 เขามีกษัตริย์นะแล้วเขาก็เป็นประชาธิปไตยมันไม่เหมือนกับของเรานะฮะอย่าไปมั่วว่าเนี่ยเพราะว่าเขามีกษัตริย์เขาเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นไทยแลนด์มีกษัตริย์ไทยแลนด์เป็นประชาธิปไตยมันจะบ้าเหรอเพราะถ้าเกิดว่าไทยแลนด์มีกษัตริย์และเป็นประชาธิปไตยทำไมไทยแลนด์ถึงถูกจัดอันดับไปอยู่ในลำดับที่หกสิบแปดเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันทีซิโอ้โห เนี่ยหาให้เจอก่อนหาให้เจอก่อน เนี่ยอันดับที่หกสิบแปดเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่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 ย เนี่ยไทยแลนด์เนี่ยหกสิบแปดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบอกว่าอย่ามั่วค่ะ นะตรงเนี้ยเวลาเราทำอะไรที่เป็นเชิงวิชาการแล้วเรามั่วเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะใช้หลักการและเหตุผลให้มันเป็นประโยชน์การที่เราเรียนมานะฮะแล้วก็ มา วิเคราะห์คิดวิเคราะห์อะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่คนส่วนรวมแล้วก็โอเคละถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบนะเราจะเรียกว่า เป็นสลิมเราก็เป็นได้ไม่เป็นไรหรอกแต่พยายามหน่อยนะคะ นะคะพยายามหาข้อที่มันจะเป็นไปได้นะเขาเรียกว่าอะไรคะการโปรปกันดานะถ้าคุณจะโฆษณาชวนเชื่อให้เขานิยมชมชอบประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเหมือนประเทศนอร์เวย์ คุณต้องหาอะไรมาเทียบเคียงให้เขาเห็นว่าเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าหาไม่ได้นะคะก็เงียบสงบปากสงบคำไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีก็ดูแล้วก็น่าเกลียดเกิน บทสรุปของคลิปนี้ก็คือ เวลาที่เราจะเห็นข้อมูลอะไรอย่างเช่นอินเด็กซ์เกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยที่เขามีไว้เนี่ยนะคะเราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะถึงเราจะเป็นนักวิชาการฝ่ายสลิมหรือกรณีอย่างอื่นอย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามเราก็จะต้องพูดและวิเคราะห์ในลักษณะที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะไม่ใช่วิเคราะห์แบบประเภทแถไปข้างหนึ่งแบบนี้ นั่นก็คือประเทศที่จะมีดัชนี ประเทศที่จะมีความเป็นประชาธิปไตยนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่หมายถึงเป็นประเทศที่มีดัชนีชี้วัดตามที่เขากำหนดไว้ห้าหมวดหมู่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่นอร์เวย์เขาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งไม่ได้แปลว่าประเทศไทยนั้นซึ่งมีพระมหากษัตริย์เหมือนกันนั้นจะขึ้นเป็นอันดับดีๆเหมือนกับเขาอย่างที่เห็นแล้วเอ่อนอร์เวย์เป็นอันดับหนึ่งแต่ไทยเป็นอันดับที่หกสิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่มีกษัตริย์อย่ามาอ้างเรื่องมีกษัตริย์แล้วประชาธิปไตยจะดีนะคะนี้ต้องให้เข้าใจตรงกันเอานะคะวันนี้คลิปนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากเลยที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ subscribe เรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ